สวีดัสสวัสดีพี่น้อง มาแล้วมาแล้วครับ มื้อนี้ผมได้พามา จีฟาร์มนะครับ จีฟาร์มปทุมธานี สามโคกปทุมธานีนะครับ พอดีผมได้มา มีโอกาสได้แวะมาทางปทุมธานีก็เลยมา พามาเบิ่งครับ ร้านอาหารจีฟาร์ม ข้างในสิเป็นไฮ่นาสวนผสมเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ คือกับบรรยากาศคือกับทางบ้านเฮาเลยครับ มื้อนี้ได้แวะมาเบิ่งครับ พาเบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะครับเนาะ ผมจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศข้างใน เพื่อให้พี่น้องสู่คู่สู่คนเบิ่งบรรยากาศในบ้าน คิดฮอดบ้านเฮาครับ มาเบิ่งแบบนี้นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้บ่อยากไปทางไหนครับ นี่คือร้านอาหารเนาะครับเนาะ นี่คือรถลูกค้าที่เพิ่นมากินข้าวกินน้ำนะครับ กินข้าวแล้วเพิ่นก็สามารถย่างไปเบิ่งไร่นาสวนผสมข้างในครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ เข้าไปข้างในแล้ว พอกินออกจากร้านแล้ว เพิ่นก็ให้ลูกค้าย่างเข้าไปเที่ยวข้างในในสวน มันสิเป็นร้านอาหาร เป็นไฮ่นาสวนผสมนะครับ อยู่ปทุมธานีนะครับ ครับ รถลูกค้าที่มากินนะครับ ครับ เบิ่งครับบรรยากาศ มีป่ากล้วย มีทุกอย่างทุกแนวครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันไปพร้อมๆกับผมนี่แหละครับ จีฟาร์มนะครับ ปทุมธานี นี่ครับ นี่คือนาดำนะครับ เผื่อผู้ลางคนไปติดตามนะครับ บรรยากาศบ้านๆเฮานะครับเนาะ ไปพร้อมกันครับ ผมสิพาไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปช้าๆ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับ ไปครับ บัดนี้ ไปพร้อมกันครับ ผมจะพาค่อยๆเบิ่งบรรยากาศครับ ผมมาเห็นหม่องนี่ ผมคิดฮอดบ้านเฮาเลยครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ที่อยู่ในโซนกรุงเทพมหานครอยู่ปทุมธานีนะครับ เบิ่งครับ บรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นครับ มาแล้วบ่อยากหนีครับ เนี่ยคือรถลูกค้าเพิ่นเนาะ ที่มากินอยู่ร้านอาหารนะครับ โซนทางนี้ก็สิเป็นไฮ่ข้าวนะครับเนาะ เขากำลังออกรวงนะครับ เป็นบ่อปลาเป็นไฮ่นาสวนผสมว่าง่ายๆซะครับ เป็นไฮ่นาสวนผสม เป็นบรรยากาศบ้านๆทางคือคน ทางบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นะครับ มองซื้อนั่นที่อยู่ข้างหน้าเฮานะครับ ผมสิซูมให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ เป็นนางหมองนางกินกาแฟ หรือว่าสั่งอาหารไปนางกินตอนนี้กำลังก่อสร้างบ่ทันแล้วสมบูรณ์นะครับใกล้จะเปิดให้ไปนาง เบิง กินข้าวอยู่กลางน้ำนะครับ ก็สิได้เบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านบ้านบ้านทุ่งมีน้ำมีปลาครับ ให้อาหารปลาก็ได้ครับ ให้ลูกค้าที่มาทานอาหารหรือมากินข้าวบ้านเฮา ได้เบิ่งในแง่งได้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆครับไร่นาสวนผสมครับ สิพาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะผมสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านหมองนี้นะครับได้ฮู้จักกับผมนี่แหละครับ นะครับ บรรยากาศบ้านๆวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆครับ ดูครับ มีหานพร้อมนะครับมีหานอุ้ยสวยงามอีหลีครับ ร่างการนะครับจีฟาร์มนะครับจีฟาร์มสามโคกปทุมธานี มาเด้อครับเด้อพอได้มาทางนี้ก็มานะครับเด้อมาเบิ่งมาแง่ ชมบรรยากาศบ้านๆเรือ แค่ไหนเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับ นี่แหละครับร้านอาหาร ตรงนี้คือร้านอาหารที่กิน แล้วสามารถลูกค้าสามารถกินแล้วแล้วออกมาย่างให้อาหารปลามาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นเย็น ต้นไม้ก็หลายครับ ต้นไม้ก็หลาย นั่งพักผ่อนมีหม่องให้นั่งชมวิวมีนั่งกินกาแฟมีหม่องให้เบิ่งหลายๆอย่างหลายแนวเนี่ยครับปลูก เพื่อกินได้บ่ว่าสิเป็นกล้วย เป็นข่าเป็นหัวตะไคร้เป็นหยังมีเหมือนครับ แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลานะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ บ่อเลี้ยงปลา สามารถ เบิ่งแล้วสิซีทอดบ้านเฮาเลยครับ เบิ่งครับ นี่คือห่าน เนี่ยตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับ ตอนนี้เขาเล่นน้ำแล้วเขามาตาก แดดครับ เขากำลังเคลียร์คนให้เขาแห้งครับ เป็นบรรยากาศแบบโอ้สุดยอดดีๆครับ ลูกค้ากินแล้วก็สิย่างออกมาเนาะครับเนาะ ย่างออกมาครับ ย่างออกมานี่ครับ หาเบิ่งครับ จีฟาร์มนะครับเด้อ จีฟาร์ม สามโคก ปทุมธานี เอาละครับ เดินไปต่อครับ ไปต่อครับ กับบรรยากาศที่น่าเดินน่าชม บรรยากาศนะครับ มุมเนียงข้างล่างครับ ดูครับ เป็นน้ำยาวครับ ไปพุ้นครับ ต้นไม้ทุกอย่างทุกแนว ว่าสิเป็นต้นไม้ มีปลา มีหยังหลายๆ อย่างหลายๆ แนวเนาะครับเนาะ สำหรับเอฟซีหรือว่าพี่น้อง มีโอกาสได้ย่างผ่านมาทางนี้ ได้ขี่รถผ่านมาทางนี้ หรือว่าสิมาอยู่สามโคก ปทุมธานีนะครับเด้อ จีฟาร์มนะครับเด้อ จีฟาร์มเด้อ มาเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะ มาเบิ่งครับ นี่คือไฮ่ นี่คือข้าวนะครับเนาะ นี่คือข้าวเนาะ นี่ครับ อยู่ในนี่มีแต่ปลาเลยครับ นี่ครับ อยู่ในบ่อน้ำนี่มีแต่ปลาครับ ให้อาหารปลาได้เลยครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ครับ ต้นกล้วย ต้นข่า ต้นอ้อยนะครับ เป็นแนวกินได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่คือให้อาหารปลาเนาะครับเนาะ นี่คือกำลังให้อาหารปลานะครับ ลูกค้าที่มากินข้าวแล้วเพิ่นก็ให้อาหารปลานะครับ ครับ มาให้อาหารปลานะครับ พาครอบครัวมาให้อาหารปลานะครับ ไปเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ ปลาทับทิม ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
มดตัวใหญ่ลอยมาตรงเนี้ย ผ่านหน้าเลย เป็นมดตัวใหญ่
เป็นครับสวน มีพริก มีโหระพา มีต้นบักหุ่ง มีบักเขือ มีหยังทุกอย่างทุกแนวครับ กินได้นะครับ สุดยอดเลยครับ เบิ่งในนี่แล้วก็สิคิดฮอดบ้านนะครับ บรรยากาศบ้านๆ ครับ มีทุกอย่างทุกแนวให้ได้ชมครับ ผมเดี๋ยวพากันไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ พาเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดติดตามผม ฝากช่องนี้ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามช่องให้ผมนี้ด้วยครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป กำลังใจทำคลิปให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอฟซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ช่องอีสานพาเลาะพาเที่ยวนะครับเนาะ นี่ก็คือสวนพริกนะครับ ดูว่ากินได้นะครับ ดูครับ กินได้เมิดทุกอย่างครับ ปลูกหัวขิงไค ปลูกข่า ปลูก สามารถกินได้หลายอย่างครับ นะครับ ดูครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับเนาะ ครับ มันยังไข่ครับ งามอีหลีครับ ดูครับ สวน แทบสิบ่ได้ซื้อเลยครับ เอาง่ายๆ ซะ อยู่ในนี่ แทบสิบ่ได้ซื้อ บ่ว่าสิเป็นคนงาน บ่ว่าสิเป็นเจ้าของ มีคนดูแล มีคนงานดูแล แล้วก็มีบักต้นบักฮุ่ง มีกล้วย มีหยัง แทบสิบ่ได้ซื้อครับ อยู่ในนี้หมดเลยครับ อยู่ในนี้หมดเลย อยู่ในนี้หมดเลยครับ เบิ่งครับ สุดยอดอีหลีครับ ผมมาครั้งแรกผมชอบเลย คือว่าบรรยากาศบ้านๆ กับปลาอยู่ในน้ำก็มี อยู่บนบกก็มีผักมีหญ้า มีบักพร้าว มีกล้วย มีของทุกกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เฮากินได้ ลงไปในน้ำนะครับ นี่ก็คือสิเป็นบ้านคนอยู่ขอบๆ แม่น้ำนะครับเนาะ ครับ ก็สิเป็นต้นกล้วย ต้นมันสำปะหลังเอ้ย ต้น กินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับในนี่ กินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมได้ทำคลิปให้พี่น้องเอฟซีทุกคนได้เบิ่ง ฝากช่องน้อยๆ ของผมไว้นำเน็ตนะครับเด้อ นะครับ เบิ่งครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆ นะครับเนาะ ครับ ตีแพนี่เบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง ให้ได้เบิ่งครับ สวยงามครับ สวยงามอีหลีครับ สวยงามอลังการอีหลีครับ มีแต่แนวกินได้ครับ แทบสิบ่ได้ซื้อก็ว่าได้ครับ ครับ ต้นกล้วยเอ้ย ต้นบักพร้าวเอ้ย ต้นทุกอย่างทุกแนวครับที่กินได้ กอไผ่ก็มีครับ กอไผ่ เบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ผมสิพาเบิ่ง นี่คือหม่องซ้อมไก่นะครับ อยู่นี่มีทุกอย่างครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงอิหยัง ผมสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆ ให้ภาพบรรยาย เบิ่งแล้วให้ภาพบรรยายในคลิปครับว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ย นะครับ นี่ครับ มีแนวกินได้ครับ นี่คือปลาพริก หัวละพา บักเขือ บักแตงนะครับ เอาละครับ เดินมานี่ก็สิเป็นโซนไก่ตีครับ บาดนี้ เป็นโซนไก่ตีครับ เอาละครับ เบิ่งไก่ตีนำกันบาดนี้ ผู้ใดที่มักไก่ตีครับ อยู่นี่ก็เยอะแยะเลยครับ นะครับ มีไก่ตีให้เบิ่งเยอะแยะเลย สายพันธุ์หลายสายพันธุ์ครับ ครับ มีซุ้มไก่มากมายนะครับ เพิ่นสิมีชมรมเป็นชมรมไก่ตีเนาะครับเนาะ ชมรมไก่ตีของปทุมธานีนะครับ อยู่นี่ครับ พี่น้อง เพิ่นก็สิมีผู้ดูแลไก่โดยเฉพาะเลยครับ คือผู้ดูแลไก่นะครับเนาะ ลานกิจกรรมนะครับ นี่ลานกิจกรรม ลานกิจกรรมเบิ่งของกินครับพี่น้อง โอ้ ผมอ่อนซ้อนครับ ว่าสิเป็นบักนาว ว่าสิเป็นบักนาว บักม่วง หัวกินขอกินไข่ครับ นะครับ สุดยอดอีหลีครับ ครับ เบิ่งครับ มาดูมุมนี้ครับ เขาครับ ถ่ายมุมไกลครับ ที่ผมถ่ายตอนแรกที่อยู่ข้างหน้านะครับ ครับ ครับ ของกินได้ทั้งนั้นครับ ดูเบิ่งครับ
พี่กองอย่าดิ
ค่อยๆ แพนให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
เกือบเน่าเหรอ
นะครับ ดูครับ ไก่ตีครับ ไก่ตีครับ เบิ่งบรรยากาศของล้วนเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับ ผู้ใดที่มักไก่ตีก็ที่ โอ้ยครับ สุดยอดครับ หลายหลายสายพันธุ์ครับ มาเบิ่งเอาเด้อ ปทุมธานีครับ ร้านจีฟาร์มนะครับเด้อ จีฟาร์ม ปทุมธานี พี่น้อง มาเบิ่งมาแยงเอา มันเป็นชมรมเลี้ยงไก่ตีโดยเฉพาะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากชมมาเบิ่ง อยากมาได้ไปเลี้ยง <coughs> ก็มานะครับเด้อ ครับ เบิ่งครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งหน่อไม้ไงครับ โอ้ย หน่อไม้ ผมออนซอนหน่อไม้ครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้นะ อยู่กับพายุเข้าหน้าฝน เบิ่งหน่อไม้ครับ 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 ตาออนซอนครับผม เอ้ย หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ครับ หน่อเดียว หน่อเดียวก็อิ่มครับนี่ เบิ่งหน่อไม้ครับ อิ่มเลยหน่อเดียว สามารถอิ่มได้เลย ออนซอนแฮงครับหน่อไม้ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็สิคิดฮอดบ้านคือผมบ่นอ นั่นครับ นั่นครับหน่อไม้ครับ นั่นครับหน่อไม้ เอ้ย ตาออนซอนหน่อไม้ครับ อ้อมกออยู่ครับ ครับ กองเฟียงพร้อม โอ้ย บรรยากาศนะครับ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งครับ ผู้ใดชอบบรรยากาศลูกทุ่ง ลูกทุ่งคือผมแน่นอน พี่น้องเอฟซีทุกคน เบิ่งแล้วกดติดตามช่องอีสานพาเลาะพาเที่ยวนี่เด้อครับ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิต่อด้วยอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ